สวัสดีครับ ผมช่องวัยรุ่นหัดทำนา นำความรู้มาให้แล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดี พี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาตอบคำถามนะครับ คน หลังบ้านนะครับ ถามมาว่า ผ่าต้นข้าวให้ดูหน่อยนะครับ ว่าลักษณะข้าวที่ เราต้องใส่ปุ๋ยก่อน หรือว่ารอกัดหางปลาทูก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาผ่าให้ดูกันนะครับ เดี๋ยวดูต้นแรกก่อนนะครับ ต้นนี้สังเกตนะครับว่าปลายปลาทูกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ อันนี้นะครับนี่ปลายปลาทูกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วเห็นไหมครับ เดี๋ยวมาดูก่อนว่าเราอย่างเงี้ยมันจะทันไหมนะครับ เดี๋ยว ผมต้องจับไปด้วยมือเดียวนะครับเดี๋ยวผมแหวกให้ดูก่อนนะครับ ว่าถ้าเราใส่ในช่วงลักษณะเนี้ยมันจะทันมันจะไม่ทันตรงไหนนะครับ เดี๋ยว ผมผ่าให้ดูนะครับแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราฉีกก่อนนะครับนี่ฉีกออกมา เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่า ถ้าเราผ่าตอนเนี้ย เราใส่ปุ๋ยตอนเนี้ยมันไม่ทันเพราะอะไรนะครับ นี่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวฉีกก่อน สังเกตไหมครับว่านี่นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ มือเดียวนะครับ ต้องเข้าใจด้วยต้องขอโทษทุกท่านด้วยนะครับ เนี่ยมันจะไปทันตรงไหนครับนี่ผมถามก่อนเนี่ยนะครับ เนี่ย ถ้าช่วงที่ต้นมันกลมแล้วนะครับ หรือว่ากัดหางปลาทูแล้วเนี่ย นะครับ ถ้าเราใส่ปุ๋ยเนี่ยนะครับ เนี่ยดูนะครับนี่ เนี่ยถ้าเราใส่ปุ๋ยแล้วมันจะไปสร้างอะไรครับเนี่ยเมล็ดอ่อนมันเต็มหมดแล้วเห็นไหมครับ คือมันรอพร้อมที่จะออกแล้วนะครับ เนี่ยถ้าเป็นข้าวอายุสั้นนะครับ เราไปใส่ปุ๋ยตอน50วันหรือ55วัน หรือกัดหางปลาทูแล้วเหมือนหลายๆคลิปที่สอนน่ะคือผิดนะครับ ดูนี่นะครับเมล็ดเขาสร้างแล้วนะครับ หรือว่าเมล็ดอ่อนนะเขาไม่มีแล้วนะครับ มีแต่เมล็ดที่จะรอการออกมาจากท้องนะครับ เนี่ยก็ที่ผมบอกว่าถ้าใส่ปุ๋ยช้านะครับ ใส่ปุ๋ยผิดช่วงเนี่ยมันก็ไม่ได้อะไรนะครับ เพราะว่าใส่ไปเนี่ยมันก็จะได้แต่น้ำหนักนะครับ เม็ดมันจะไม่เยอะไปกว่านี้แล้วนะครับ อันนี้คือลักษณะการใส่ปุ๋ยที่ผิดนะครับ ว่าถ้าใส่ปุ๋ยตอนกัดหางปลาทูเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือบำรุงดีกว่านะครับ ระยะเนี้ยก็จะฉีดออติว่าปุ๋ยเกล็ดดีกว่านะครับ เดี๋ยวมาดูไอ้ตรงที่เราถูกต้องกันนะครับ ว่านี่ ลักษณะต้นจะเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูทีละขั้นทีละตอนไปนะครับ ลักษณะต้นนะครับนี่ เห็นไหมครับ อันนี้คือกาบใบที่1นะครับ2 3นะครับ นี่ลักษณะสะดือนะครับ นี่ที่ผมบอกเห็นไหมครับ คือลักษณะสะดือมันจะอยู่ติดกันตรงนี้นะครับ นี่ ครับ1 2 2ข้อนี้มันจะติดกันเขาเรียกสะดือนะครับ เดี๋ยว ผมฉีกนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งกำลังฉีกให้ดูนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่นะครับ ถ้าเราฉีกมาปุ๊บเราก็จะเห็นลักษณะตอนมันเริ่มกลมนะครับ นี่ นะครับ ลักษณะมันก็จะประมาณนี้เริ่มกลมนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ก็มาต่อกันเลยนะครับ นี่ลักษณะที่เราผ่าออกมานะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่มันจะเป็นใบแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตทิ้งนะครับ อันนี้มาจากตรงนี้นะครับ นี่เราก็ทิ้งไปนะครับ นี่ ไส้ในมันจะมีลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่วิธีสังเกตนะครับ นี่แหละนะครับ คืออันเนี้ย คือลักษณะที่เขากำลังสร้างเมล็ดอ่อนนะครับ ลักษณะจะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ออกไปเป็นใบธงนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่เป็นใบธงนะครับ ยังเป็นใบกลางอยู่ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตผ่านะครับ ค่อยๆค่อยๆฉีกให้ดูนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ดูนะครับ จากตรงนี้เดี๋ยวผมฉีกให้ ก็หลังจากฉีกออกมานะครับ พี่ๆจะเห็นนะครับ นี่ลักษณะนะครับ เมล็ดอ่อนจะอยู่ตรงนี้ดูนะครับ ดูให้ชัด เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ กล้องไม่โฟกัส เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เห็นเมล็ดอ่อนไหมครับ เดี๋ยวขอโทษนะครับ นี่นะครับ ลักษณะเมล็ดอ่อนนะครับ นี่เมล็ดอ่อนจะอยู่ข้างในนะครับ นี่ ไอ้ที่เขาเรียกว่าระยะเมล็ดอ่อน หรือกำลังสร้างเมล็ดอ่อนเล็กๆนะครับ นี่อยู่ข้างในนะครับ นี่เมล็ดเต็มเลยเห็นไหมครับ ก็เหมือนที่บอกว่าถ้าเราใส่ปุ๋ยในระยะ อันนี้เราพูดถึงข้าวอายุสั้นนะครับ หรือ ข้าวอายุยาววิธีการ พูดถึงสะดือข้าวนะครับ นี่นะครับเมล็ดอ่อนเต็มเลยนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่แหละครับ เขาเรียกระยะที่ เดี๋ยวให้ดูชัดๆนะครับ นี่นะครับ ลักษณะสะดือข้าวนะครับ เดี๋ยว เห็นยังครับ นี่นะครับ คือเมล็ดอ่อนเต็มเลยนะครับ นี่นะครับ ก็ ชัดเจนนะครับสำหรับคำถามที่ตั้งมาว่าอยากจะเห็น ให้ผมผ่าผมก็ผ่าให้ดูแล้วนะครับ จาก ต้นกลมนะครับ ก็เหมือนที่บอกว่าจากต้นกลมนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าจากต้นกลมนะครับ ต้นกลมคือว่ายังไม่กัดหางปลาทูกัดหางปลาทูก็ตรงที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ คือกัดหางปลาทูเดี๋ยวพาไปดูอีกรอบนะครับ ว่า ถ้าเราผ่ามาไอ้ตรงลักษณะเมื่อกี้เนี้ยที่ให้ดูเมื่อกี้เนี้ยนะครับ ว่ามันจะ เป็นช่วงที่กำลังสร้างเมล็ดอ่อนอยู่ข้างในลำต้นเลยนะครับ แต่ยังไม่กัดหางปลาทูนะครับ คือมันจะใส่ในช่วงนั้นนะครับ เดี๋ยว แป๊บหนึงเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยถ้าอย่างเงี้ย ถ้าเป็นไอ้แบบเนี้ยนะครับ เนี่ย เดี๋ยวแป๊บหนึงนะครับโอ้โหกล้องก็ไม่โฟกัสเดี๋ยวแป๊บหนึงนะครับ มันจะอย่างนี้นะครับถ้าช่วงแบบเนี้ยเนี่ยนะครับเนี่ยครับช่วงแบบเนี้ยช่วงที่ผมบอกแบบเนี้ยนะครับเนี่ยช่วงที่ผมแตะอย่างเงี้ย นะครับ ถ้าช่วงแบบเนี้ยเนี่ยควรจะใส่ปุ๋ยนะครับ เนี่ยมันจะ คำต้นแล้วมันจะออกแบบ จากเหลี่ยมเป็นกลมๆนะครับ นั่นแหละครับ แล้วก็ให้นับป้องที่ผมพูดเมื่อกี้เนี่ย ถ้ามันเป็นใบธงหรือว่ามันเป็นใบธงขึ้นแล้ว ตอนนั้นนะมันใส่ไปมันก็จะได้แต่น้ำหนักนะครับ มันจะไม่ได้ มันจะไม่ได้รวงที่ใหญ่นะครับ มันจะเหมือนว่าท้องมันจะเล็กนะครับ นี่จะแนะนำให้ใส่อยู่ในช่วงพวกนี้นะครับ นี่นะครับนี่ อยู่ในช่วงต้นกลมนะครับ หรือว่ายังไม่มีใบธงนะครับ ก็จะลักษณะสะดือนะครับ ผ่าออกมามันจะมีรวงอ่อนๆอยู่ข้างในนะครับ เรียกช่วงเวลา 4.1 นะครับ ก็คือถ้าเป็นข้าวอายุยาวเราจะไปนับตอน 60 วันนะครับ ต้องใส่ปุ๋ย ถ้าเป็นข้าวอายุสั้นเราจะไปนับตอน 45 วันนะครับ ไม่เกินนั้นนะครับ ก็คือ 45 ช้าสุดไม่เกิน 50 นะครับ ข้าวอายุยาว 60 ไม่เกิน 65 วันนะครับ ตามนี้นะครับ ก็คงจะละเอียดดีนะครับ คงเข้าใจแล้วผ่าแล้วนะครับ แล้วเรามาดูกันภาพแบบชัดๆนะครับ อันนี้ก็คือลักษณะข้าวที่เราต้องใส่ปุ๋ยรอบที่3นะครับ สามารถใช้การดูแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้าวอะไรก็แล้วแต่ใช้หลักการดูแบบนี้เลยนะครับ ถ้าท่านใส่ปุ๋ยในเวลานี้นะครับ หรือช่วงต้นกลมนะครับ จากแบนไปกลม ท่านจะได้ลักษณะเมล็ดข้าวที่เยอะนะครับรวงข้าวที่ใหญ่ ท้องข้าวที่ใหญ่นะครับ ก็วิธีสังเกตก็จะดูจากวงตรงนี้เลยนะครับ ก็คือวงที่1นี่นะครับ เรียกสะดือข้าว1 2 3มันจะเป็นป้อง3ป้องนะครับ แล้วล่างที่4หรือป้องที่4มันคือใบธงนะครับเนี่ยตรงที่ผมวงนี้เลยนะครับ วิธีสังเกตตรงมือจับ1 2 3นะครับ วิธีสังเกต ถ้าใส่ตอนนี้ข้าวท่านจะอยู่ในระยะนี้นะครับ ก็คือนี่กำลังเป็นเมล็ดอ่อนนะครับ ก็หรือว่าถ้าใส่ปุ๋ยไปเขาก็จะไปสร้างเมล็ดอ่อนเหล่านี้นะครับ ก็คือทำให้เมล็ดเหล่านี้มีจำนวนที่เยอะนะครับ ท้องท่านก็จะใหญ่นะครับ เมล็ดท่านก็จะเยอะได้เยอะรวงใหญ่นะครับละแงก็จะถี่นี่คือลักษณะการใส่ปุ๋ยรอบ3ที่ถูกต้องนะครับ ส่วนรูปต่อไปคือลักษณะใบธงหรือเรียกง่ายๆว่ากัดหางปลาทูแล้วเห็นไหมครับ ใบสุดท้ายนะครับ ตรงที่วงไว้นี่เรียกใบสุดท้าย หรือตามภาพนี้นะครับ ก็เรียกใบธงถ้าใส่ในตอนเนี้ยนะครับ หรือใส่รอบ3ช้าหรือใส่ในตอนเนี้ยท่านก็จะไม่ได้รวงเยอะรวงใหญ่นะครับ แล้วท้องก็จะเล็กนะครับ เพราะในระยะนี้มันคือระยะที่เขากำลังจะออกแล้วนะครับ เลยแนะนำให้บำรุงด้วยปุ๋ยเกล็ดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปต่อไป สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมช่องวัยรุ่นหัดทำนานะครับ วันนี้ก็จะพามาดูลักษณะข้าวนะครับกข41นะครับ ก็จากคลิปที่ผมเคยพูดไว้คลิปเมื่อวานนะครับ ว่าการที่เราเลือกพันธุ์ให้ถูกกับช่วง ถูกกับเวลาถูกกับฤดูเนี่ยมันดีตรงไหน แล้วถ้าเราเลือกพันธุ์ที่ผิดจากฤดูมันเนี่ยนะครับ มันจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่มันออกรวง แล้วก็ใกล้ๆจะเก็บเกี่ยวนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูนะครับ อันนี้คือลักษณะกข41นะครับ ปลูกในช่วงหนาวนะครับ ลักษณะก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวดูอะไรนะครับนี่ เห็นไหมครับ คือลักษณะเม็ดเนี่ยมันจะร่วงง่ายมากนะครับนี่ เห็นไหมครับ คือแค่สลัดมันก็หลุดแล้วนะครับนี่ เนี่ยนะครับ แค่แตะมันก็หลุดแล้วเห็นไหมครับ คือมันจะคล้ายๆเหมือนข้าวดีดข้าวเด้งเลยนะครับ นี่มันจะหลุดง่ายมากนะครับเมล็ด ก็คือแค่สลัดเนี่ยก็หลุดแล้วนะครับเนี่ยแค่ตีๆก็หลุดแล้ว เนี่ยนะครับ ซึ่ง ข้อเสียของการเลือกข้าวไม่ตรงกับฤดูนะครับ หรือเลือกผิดฤดูกาลอย่างเช่นกข41เนี่ย เขาจะชอบฝนกับร้อนนะครับ แนะนำให้ไปปลูกหน้าร้อน นะครับ ก็คือช่วง ปลูกช่วง พูดง่ายๆว่าช่วงกุมภานะครับ กุมภามีนาเมษาเนี่ยเราจะแนะนำให้ไปปลูกช่วงกุมภาจะดีกว่านะครับ ให้มันไปออกโดนร้อนนะครับ หรือว่าออกโดนฝนจะดีกว่า ถ้าเราให้ออกมาในหน้าหนาวเนี่ย สภาพก็จะเป็นอย่างนี้ครับเนี่ยแค่ลูบนะครับเนี่ยแค่ลูบก็หลุดแล้วนะครับทำให้ผลผลิตเราเสียหายเยอะนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาบอกอีกหนึ่งเรื่องด้วยนะครับ ว่าที่ลักษณะข้าว ถ้าท่านไหนที่กำลังอยู่ในระยะออกรวงเนี่ยแล้วขาดน้ำนะครับ ข้าวพวกท่านก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะครับนี่นะครับ ลักษณะคือถอดฝักดาบนะครับ นี่ที่ผมบอกว่าถ้าน้ำไม่ถึงกึ๋นนะครับ นี่น้ำไม่ถึงกึ๋นข้าวก็จะออกไม่สุดนะครับ นี่แล้วดูเมล็ดร่วงง่ายมากครับแค่แตะก็ร่วงแล้ว ลักษณะออกเป็นถอดฝักดาบนะครับหนึ่งเรื่องนะครับ แล้วก็ข้าวตายคารวงนะครับ หรือเมล็ดดำเมล็ดด่างนะครับ นี่เห็นไหมครับ ลักษณะข้าวจะตายคารวงแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ลักษณะข้าวจะตายคารวงแบบนี้ ถ้าน้ำไม่เพียงพอนะครับ ผมบอกเลย คุณจะเชื่อผมหรือเปล่าผมไม่รู้นะครับ ถ้าช่วงระยะที่ข้าวต้นกลมนะครับ จนถึงระยะโน้มรวงเนี่ย ถ้ารวงยังไม่โน้มนะครับ ยังไม่โน้มยังไม่งวยเนี่ยนะครับ งวยในที่นี้ก็คือ ถ้าข้าวออกมาหมดแล้วนะครับ งวยครึ่งรวงแล้วถึงปล่อยน้ำนะครับ หรือให้น้ำมีเฉาะแฉะตลอดนะครับ จนกว่าจะเริ่มเหลืองนะครับ ค่อยปล่อยน้ำถ้าท่านปล่อยน้ำก่อนที่ข้าวหรือว่าน้ำแห้งตอนข้าวตากเกสรนะครับ ผมจะบอกเลยว่าตากเกสรหรือว่ายังไม่โน้มรวงแล้วน้ำแห้งนะครับ ท่านจะเจอปัญหาตายคารวง ตายคอรวงนะครับ นี่โรคจูนะครับ ออกไม่สุดแบบนี้นะครับ นี่โรคออกไม่สุดโรคจูแบบนี้นะครับ นี่ แล้วท่านก็จะเสียหายผลผลิตไปมหาศาลนะครับ วันนี้ก็จะมาบอกเกี่ยวกับ เลือกพันธุ์ข้าวนะครับ ให้ถูกกับฤดูกาลนะครับ ถูกกับเวลาถูกกับอากาศนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าเหมือนคลิปที่แล้วนะครับ ก็คือหน้าหนาวเนี่ยหรือว่า ปลูกข้าวออกแล้วตากเกสรในช่วงหน้าหนาวเนี่ยให้แนะนำให้ปลูกขั้วเหนียวนะครับ มันจะมาออกโดนหนาวขั้วมันจะอ่อนนะครับ ถ้าเป็นหน้าร้อนหน้าฝน ให้ปลูกขั้วหลุดง่ายหรือขั้วไม่เหนียวนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือว่าถ้าเราเอาขั้วไม่เหนียวไปปลูกในหน้าหนาว มันจะร่วงง่ายนะครับ เมล็ดข้าวเราจะร่วงง่ายเสียหายนะครับ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้นะครับนี่ ลักษณะคือเนี่ยนะครับนี่ดูแค่ผมเคาะๆนะครับนี่ นะครับนี่มันคือมันร่วงง่ายมากนะครับ ข้าวลักษณะเนี่ยนะครับ เนี่ยแล้วออกมาไม่สุดเม็ดเลยนะครับเนี่ยร่วงหมดนะครับเนี่ย นี่แค่ตีๆนะครับ อันนี้คือกข41ยังไงผมก็ไม่เชียร์นะครับในหน้าหนาวเนี่ย เพราะว่าข้าวในช่วงหน้าหนาวเนี่ยก็เหมือนต้นคลิปที่บอกไว้นะครับว่า เราควรจะ ทำข้าวที่ ขั้วเหนียวหน่อยนะครับ เช่นพวกแจสมินเบอร์ต่างๆนะครับ หรือว่า พวก 89 นะครับ 90 80 จะดีกว่านะครับ ส่วนข้าว 61 หรือ 41 เนี่ยหยุดได้หยุดก่อนนะครับ พวกข้าวอายุยาวก็ส่วนมากจะเป็น 85 นะครับ หรือ 95 จะดีกว่านะครับ ในช่วงเวลานี้ข้าวก็จะคั่วเหนียวนะครับ ก็วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ถ้าชอบยังไงก็กดติดตามนะครับ วันนี้ก็พูดเกี่ยวกับ 2 เรื่องนะครับ ดูวิธีการ ผ่าท้องข้าวนะครับ แล้วก็พามาดูลักษณะการปลูกข้าวให้ตรงกับฤดูนะครับ วันนี้ก็ไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับ ขอบคุณครับ